สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน วันนี้นะคะต้าจะมาทำอาหารอะไรไปรับชมกันเลยจ้า นี่เลยนะคะ เป็น อ่า ใส่น้ำมันใส่กระเทียมพริกเจียวลงไปให้หอม แล้วก็ใส่เนื้อสับที่ต้าเตรียมเอาไว้สับเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่ออกจากเนื้อนะ ต้าไม่ได้เอาน้ำใส่เพิ่มหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวผัดไปสักพักเดี๋ยวน้ำก็จะแห้งนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่ก็คือต้า ต้มแบบ อ่าจนจืดแล้วนะคะ ไม่มีรสขมอะไรเลย แล้วก็เอามาใส่ในกะเพราเนื้อนะคะ วันนี้ก็คือ เมนูก็คือผัดกระเพราเนื้อใส่หน่อไม้นะคะ จุกๆเลยค่ะ เพราะว่าชอบที่แบบผัดใส่หน่อไม้อย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นคนที่ชอบมากเลย เมนูที่มีหน่อไม้อะไรเงี้ย คือมีหน่อไม้ติดตู้เย็นตลอดเลย มีใครชอบเหมือน ตาบ้างไหม หลังจากใส่เสร็จแล้วนะคะ อ่า เครื่องปรุงนะคะ ก็คือแบบ ใส่ตามใครชอบเลย ชอบรสชาติไหนก็ใส่ไปแบบนั้นเลยนะคะ อ่า ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ เครื่องปรุงเนาะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ จุกๆเลย เออ เป็นที่แบบชอบใบกะเพราเยอะๆอะค่ะ มันจะหอม แต่ว่าใบกะเพราที่เนี่ย อ่า มันไม่สะใจเหมือนที่บ้านเราเนาะ ที่บ้านเรามันจะหอมมากเลย แต่ว่าอันนี้ก็แก้ขัดได้ก็อร่อยนะคะ หอม มีกลิ่นหอมนิดหน่อย หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยจ้า ปล่อยไว้สักพักให้น้ำมันแบบเซ็ตตัวสักหน่อยอะไรเงี้ย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟไปเลย อย่างนี้เลยจ้า ที่เอาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เพราะว่าแฟนเป็นคนจีนเนาะ เขาจะชอบ อ่า ใช้แบบตะเกียบกินเนี่ย เขาก็จะ ก็ ก็กินเลยอย่างเงี้ย ก็เลย ก็ ก็เลยติด อ่า ทานแบบนี้กับเหมือนเขาเนาะ เออ ก็เลยตักใส่ถ้วยอย่างงี้เนาะ ก็จะมี อ่า แก้วมังกรนะคะ มีหอยแครง มีผักอย่างงี้นะคะ อ่า หอยแครงที่จะเห็นเป็นสองฝั่งแบบนี้เนาะ <laughs> ฝั่งทางนั้นจะเป็นฝั่งคนจีนเนาะ เขาจะทานแบบแบบสุก สุกจนสุกมากๆอะเนาะ ส่วนเราก็เลย อ่า ต้าจะชอบทานแบบเป็นเลือดมากกว่านะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ไปทานข้าวกันเลยค่ะ